หลายคนอาจจะมีความสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเทวดามีจริงหรือไม่ แล้วการสวดชุมนุมเทวดานั้น มีจริงหรือเปล่า หลวงพ่อจรัญ ท่านได้ให้คำตอบไว้แบบนี้ ท่านว่า อาตมาเชื่อ ทำไมจึงเชื่อ อาตมาจะเล่าให้ฟัง แต่เดิมนั้น อาตมาไม่เคยเชื่อเรื่องเทวดา เพราะอาตมาไม่เคยสัมผัสนี่ แล้วอาตมาจะไปเชื่ออย่างไร ในเมื่อแม่ชีก้อนทอง ปานเนน อายุ 87 ปี มาบอกกับอาตมาว่า เทวดามาสอนสวดมนต์ แม่ชีมาเรียนกรรมฐาน อาตมาสอนให้เดินจงกรม ให้พิจารณาเห็นหนอ แต่แม่ชีเดินจงกรมแล้ว ไปคิดถึงเทวดา ไปเพ่งเทวดาเข้า เทวดาก็มา แกก็เก็บเงียบไว้ แต่แล้วในที่สุด แกก็เก็บไม่ไหว ต้องการให้มีใครสักคนได้รับรู้เอาไว้ แกจึงมาบอกอาตมาว่า หลวงพ่อ ดิฉันเห็นเทวดาเจ้าค่ะ มาสอนสวดมนต์ให้ด้วยเจ้าค่ะ เทวดาที่ไหนกัน แม่ชีเอ๋ย อาตมาไม่เชื่อหรอก แต่แม่ชีก็ว่า ไม่ได้โกหกเจ้าค่ะ อาตมาถามว่า เทวดามาตอนไหนเล่า แม่ชีบอกว่า พอดิฉันได้ยินนาฬิกาตี 12เป็นเวลาเที่ยงคืน เทวดาก็ปรากฏให้ดิฉันเห็น ไม่ได้มาเปล่านะคะ มาสอนให้ดิฉันสวดมนต์ บทเมตตาใหญ่ ดิฉันจึงสวดได้ อาตมาก็บอกให้แม่ชีไปถามเทวดาว่าอยู่ที่ไหน วันรุ่งขึ้น แม่ชีก็มาเล่าให้ฟังว่า เทวดาอยู่ที่ต้นพิกุล ต้นพิกุลที่ว่านี่ อาตมาถามผู้เชี่ยวชาญด้านต้นไม้ เช่นหลวงสมานนวกิจ อธิบดีกรมป่าไม้มาที่นี่ ในตอนที่แม่ชีเห็นเทวดา ประมาณพ.ศ. 2500 หลวงสมานว่า อายุเกินกว่า 1,000 ปี เทวดาบอกแม่ชีว่า เดิมอยู่บนสวรรค์ แล้วละเมิดกฎต่อนางฟ้า จึงถูกให้ลงมาอาศัยวิมานต้นพิกุล อยู่จนกว่าจะหมดกรรม แล้วก็บอกวันเวลาเอาไว้ชัดเจน อาตมาก็จดไว้ แล้วก็เป็นจริง พอถึงเวลาก็เหมือนที่เทวดาให้สังเกตสังกา อาตมาก็ให้แม่ชีไปถามเทวดาว่า ไปชวนมนุษย์สวดมนต์ทุกบ้านหรือไม่ เพราะอาตมาเริ่มจะเชื่อ เพราะบทเมตตาใหญ่ที่แม่ชีสวดนี่ อาตมาไปหาที่ไหนๆก็ไม่เจอ จนกระทั่งไปรู้ว่า สมเด็จพระสังฆราช แพร วัดสุทัศน์ ได้นำเอาไปต่อท้ายพุทธมนต์พุทธาภิเษก และตำรับนั้นไปตกอยู่กับพระครูละมูล วัดสุทัศน์ พระครูละมูลนี้เป็นศิษย์สมเด็จพระสังฆราชแพร ทำสมเด็จเนื้อผงดีมากนะ มีแล้วก็เก็บเอาไว้ให้ดีเชียว อาตมาไปขอรับมาตรวจสอบที่วัด ท่านพระครูละมูลบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ ตำรับนี้ของอาจารย์ อาตมาให้ใครยืมไม่ได้ อาตมาก็บอกว่าไม่ได้เอาไปเลย แต่จะเอาไปสอบทานอะไรหน่อย แล้วก็เล่าความจริงให้ท่านฟัง ท่านก็ใจอ่อนบอกว่า เอาไปเถอะ ให้ยืม7 วัน แล้วเอามาส่งคืนนะ อาตมาก็เอามาเป็นตัวขอมทั้งนั้น อาตมาก็บอกแม่ชีว่า มาท่องให้อาตมาฟังหน่อย แม่ชีก็เริ่มท่อง แกก็อายุ87 ปีแล้วนี่ ก็ยานคางกว่าจะหลุดออกมาได้ตามประสาคนแก่ โยมเชื่อไหมล่ะว่า แม่ชีก้อนทองคนนี้ เป็นคนไม่รู้หนังสือ อ่านหนังสือไม่ออก ตัวขอมยิ่งไม่กระดิกใหญ่ แล้วเมตตาใหญ่ที่แกท่อง อาตมาก็ไม่เคยเห็นมาก่อน แกท่องด้วยความมั่นใจ อาตมาสอบกับต้นฉบับขอมของท่านพระครูละมูล ปรากฏว่าไงรู้ไหมโยม ตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายไม่มีผิดเลย อาตมาก็ถามว่าเทวดาไปชวนคนสวดมนต์ทุกบ้านหรือเปล่า เทวดาบอกกับแม่ชีมาว่า เปล่า บ้านไหนจัดที่บูชามีโต๊ะหมู่ มีพระพุทธรูปตั้งไว้ แล้วเจ้าของบ้านสวดมนต์ เทวดาก็มาร่วมสวดมนต์ด้วย พระพุทธรูปเหล่านั้น ที่ไม่ได้เข้าพิธีอะไร เช้ามาบูชาจากเสาชิงช้า หากเจ้าของบ้านเอามาสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน ด้วยใจศรัทธา เทวดามาสวดมนต์ หนักเข้า ก็เลยเข้าสิงรักษาองค์พระเอาไว้ ก็เลยศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ ทำให้เกิดสิริมงคลในครัวเรือน หลวงพ่อพระพุทธโสธรนั้น คนกราบไหว้บูชากันมากเลย มีเทวดามารักษา16 องค์ ทำให้เกิดอภินิหารนานาประการ พระพุทธรูปสำคัญสำคัญ ก็มีเทวดารักษาทั้งนั้นแหละ เทวดาท่านว่าอย่างนั้น และเทวดาก็ว่า บ้านไหนมีพระพุทธรูปแค่ตั้งโชว์ เทวดาก็ไม่ไปสวดมนต์ พอร้อยวันพันปี ไม่เคยทำวัดสวดมนต์ เทวดาก็ไม่มา ผ่านเลยไปเลย มาไม่ลงมาสวดมนต์ คนเราก็มีเทวดารักษา คนดีมีศีลธรรม เทวดาที่เป็นบัณฑิตรักษา ถ้าคนชั่วขี้เหล้าเมายาทำชั่ว เทวดาพานพวกมิจฉาทิฏฐิ ก็มารักษา อาตมาถามต่อไปว่า แล้วเวลาพระสักเคกามีจรูเป เทวดาจะลงมาหรือไม่ เทวดาว่า รีบลงมา เทวดาบัณฑิตมาก่อน พอเห็นเจ้าภาพกินเหล้าเมาหงำกันในงานบุญ ก็เบ้หน้าแล้วกลับ เทวดาผ่านก็เข้ามาแทนที่ เลยเกิดเรื่องเกิดราวตูมตามนั่นแหละ